สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอน อินโทร นะครับเพลง วอนหลวงพ่อรวยนะครับของอาจารย์มนแคนแก่นคูณนะครับ มีน้องๆหลายๆคนบอกว่า เออจะฟัง แคน อินโทร เพลงนี้นะครับ ลองฝึกตามดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าให้ฟัง ปกติรอบหนึ่ง แล้วเป่า ช้าๆให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาช้าๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โน้ตก็จะมีประมาณอยู่ว่า ซอนลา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 มีซอนมีเลโดลาโดเลมี ซอนลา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 มีซอนมีเลโดลาโดลาเลลาโดเลมีมีลาโดเลมีมีลาโดเลมีซอนนะครับลองท่องตามลองดูแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังฝึกหัดแล้วกันนะครับสวัสดีครับ